สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเรามาพารวย และไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับ
แพรรี่พาลื่นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเล่น Roblox ใน map
Terrifying
Prison Run
ใช่แล้ว
เฮ้
หน้าสีขาวด้วย
โอ้โหดูโอ้ยยิ้มให้แด่จะกัดเราหน่อย
ดูฟันดูฟัน สวย
งั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า
ไปเลย
หรือ คุณฉันเห็นคนบางคน
ฉันก็เห็นเหมือนกัน
เขาชื่ออะไรนะโน
No
เฮ้ยเราลองถามเขาซิคุณถามหน่อย
เขาบอกว่า ไม่ต้องยุ่งกับเราหรอกหรืออะไร
ไม่ไปเถอะไป
อะไรของคุณเนี่ย
นั่นน่ะสินะ อันนี้คืออะไรท่อ
ท่ออ่ะ
ทำไมท่อเป็นอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิอ๋อกด E
โจ
นี่สวยป่ะสวยป่ะ
อ่ะถ่ายรูปหน่อย3 2 1 แชร์
แช <laughs>
ไปเถอะอันนี้คือ อะไรด้านหน้าอุ้ย มีเถาวัลย์เถาใช่เถาวัลย์ไหมเนี่ย
อุ้ย คุณ
อะไรอุ้ยเอ้ย
ดูนี่สิ
เดี๋ยวนี่เป็นรูปปั้นที่อาศัยอยู่ดูคุณอยู่ทำไมอยู่มีหลายอันจัง
เราไปกันต่อเลยดีกว่า
ไปเลย
มี หลานนวบ
ฮะ
ลวดหนามเฮ้ยไม่ใช่ดิ
อะไรของคุณเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
ว้าว
อ้าวอ้าวไปไหนอะ
อ้าว
กลับมาก่อน
เมื่อกี้ตกใจ
เอาใหม่ เอาใหม่ตกใจเอ๊ะ
อ้ายกลัวจังเลย
เดี๋ยวนะเราสงสัยเขามาจากไหน
นี่ไงเขามาจากตรงนี้เข้าไปสิ บ๊ายบาย
อ้าวรอก่อน ก็เราอยากรู้ว่าเขามาจากไหน
อุ้ยคุณมีเสียงเดิน
อย่าบอกนะ
ตึอ้ว อุ้ยคุณดูอุ้ยดูหน้าเขาดิ
อุ้ย ทำไมเหมือนเขากระโดดเลยอะ หากุญแจ
อ้าวบั๊กเหรอ
น่าจะใช่หากุญแจและเปิดประตู
นี่ไงกุญแจอยู่นี่หาง่ายได้
ไม่ต้องซ่อนอะ
คุณเขาบั๊ก
ใช่เพราะฉะนั้นเราไปเถอะ
มา
หลบสิ
รอหน่อยก็มาได้
อ่ะ
เป็นไงอ่ะเป็นไงหลบฮ่าฮ่า
ก็อุตส่าห์หลบให้อ่ะ ทำไมอ่ะแค่หลบนิดเดียว เราก็ไม่ได้โดนลาวาข้างล่างนะ
อุ้ยมีลาเซ่
คืออะไร
เลเซอร์
เอ้ย
ของจองกันตรงไหน
ดูสิ
เฮ้ยไปหาหน่อยได้เปล่า
เข้าไปเลยเข้าไปเลยอุ้ยเข้าได้ด้วยเป็นไง
เกินปุยเป้า
เก่งเกิน
เกินปุยเป้า
checkpoint
ไป โดด
ค่อยๆค่อยๆ
เอ้ยแพ้เละ
อะไร
เอ้ยแพ้
ค่อยๆเดินสิ
รอก่อนจี
รออยู่มาเร็วๆนี่ไง
ไหนแพรรี่ ปึ๊บ
เอ้ยอย่ากระโดดสิโอ้โหอุตส่าห์จะดัน อดแกล้งเลย
คุณอันนี้คืออะไร
อ้าฮ่าฮ่า
แล้วก็มีไฟลุก
วายวายวายโดนเบียด อะไรไปเลยไปเลย อ้าวผิดทางว้าย ไม่ต้องมาหรอกไม่ต้องมา ไม่ต้องมาหรอกไม่ต้องมาไม่ต้องมาอ้าวว้าย
นี่สิดูนี่สิฉันเล่นอยู่ตรงสไลเดอร์กดกระโดดกดกระโดดกดกระโดดดิ
โอเค
แบบไม่ต้องลงไปข้างล่างอ่ะ
เอาหนุ่มทำอะไรอ่ะหนุ่ม
มันลื่นคืออะไรอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่เห็นมีอะไรเลยไปเถอะ
แต่เราอยากคานคุณแพรรี่เดินเราอยากคานแป๊บนึง
ดูท่าคานสิ
เอ็นดู
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่สิขึ้นมาใหม่สิ
เฮ้ย
ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ขอคานใหม่คานแล้วตกรับ
เป็นไงหน้ามุดน้ำเลยอ่ะไม่เชื่อลงมาดูดิ
เลเซอร์ทุกคนนี่คือเลเซอร์
ตอนนี้ไม่กลัวเลเซอร์เลยนะ
ใช่แบบไม่กลัวเล่นสนุก
อุ้ยไมค์ครับ
มาคลาย
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไรเลย
ลองคานแล้วก็โดดไปสิ
หนึ่ง อ้าวผมเปิดไม่ได้ช่างมันเถอะ
อุ้ยมีลาวาด้วยข้างล่าง
อ้าว
อ้าวนี่อันนี้โอ้โหดู แยมโล เขาแกล้งเรา
อุ้ยคุณมีเสียงอุ้ย อุ้ย
อุ้ยดีนะฉันมาเห็นพอดีเมื่อกี้เกือบกระโดดไปอีกแล้วอ้าฮ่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 า
อุ้ยดูดิ
อุ้ยทำไมเขาสูงจังอะ
เอ้ยเดี๋ยวเราให้ดูหน้าเขาทีละคน คนนั้นชื่อคนแรกเดี๋ยวให้คนแรกขึ้นมาก่อน คนแรกชื่อบ๊อบบี้
คนที่สองชื่อล็อกกี้ คนที่สามชื่อเอมมี่ คนที่สี่ชื่อดากอน
ขอใหม่ เหมือนเดิมเปล่า เหมือนเดิมเปล่า
บี้ป๊อปปี้
เฮ้ยเดี๋ยว
เอมี่แล้วก็
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่
ไปเถอะ
เอมี่แล้วก็ดากอนแล้วก็
แล้วคนเนี้ยคือใครอะ เฮ้ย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 อ่ะไม่น่าเลย
คนเนี้ยสองคนเนี้ยเป็นลูกของคนนี้ เราจะตั้ง
คนไหนเอาใหม่
สองคนเนี้ยเป็นลูกของคนนี้ เอ้ยไม่คนนี้เป็นลูกของคนนี้ ส่วนคนที่นอนอยู่เป็นลูกของคนตรงนั้น และเราจะตั้งชื่อให้เขาว่าคนนี้ชื่อว่า ดาไก้
โอ้โหเจ้าของจองแหละดูออก
อันนั้นดาวแปดดวง เพื่ออะไรอ่ะ
เอ้ยวิ่งเล่นกับเขาหน่อยสิเขาเหงานะอ้าว
เขาชื่อว่า
เอาให้เหมือนเดิมเอาให้เหมือนเดิม
เขาคนนี้จะชื่อแตกต่าง คนนี้จะชื่อว่าแบบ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 
ทำไมเขาวิ่งไวจังอ่ะ
ดูคนดูแพรรี่ไปวิ่งเล่นกับเขาสิ เฮ้ยแล้วก็ตุยเหมือนเดิม
พอเถอะไปด่านต่อไปกันดีกว่า
รีบบอ
อ้าวคุณน่ะรีบไม่ใช่ฉัน
ฉันไม่ได้รีบอ่ะ
เสียงเป็นไร
แฮร์รี่
ว่า
อ้าวเธออ้าว
เฮ้ยฉันวับได้อ้าวทิ้งกันแล้วใช่ ไปแล้วบ๊ายบายหยอกหยอกหยอกไปดีกว่า อะไรฉันก็อยู่ตรงนี้อย่ามาจ้า อะไรอ่ะกระโดดแล้วจับลูกอ่ะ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 เดี๋ยวมีแค่นี้เหรอมีแค่นี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมีอีก
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว อ้าว อ้าวคืออะไรอะตรงนี้ก็คือเดินได้สบาย
ใช่เดินได้เลยเพราะลมไม่มี
What wrong อันนี้คือบนละบนไหล
อะไร บันได สายลุง อะไร เป็นไรอ่ะ
อย่าแซวได้ปะล่ะ
จะแซว
อย่ารีบได้ไหมล่ะ
อ้าวล่วงมาแล้ว เดี๋ยวฉันรอ
จะมีตัวอะไรหรือเปล่าอ้ายยัง
เป็นอะไร นี่แหละคำที่ฉันสงสัยมากเป็นอะไร
คนสวย ปิ้ว แค่เนี้ยต้องโหนด้วยเหรอ
ทำไมมันสั่นอ่ะเหยียบเหยียบลองเหยียบดูดิ มันมีเสียงปิด
อ้าว ทำไมสีเขียวเหยียบแล้วตุยอ่ะ
ฉันไม่ตุยนะ
เกินไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรม
ไม่เชื่อลองมาดูดิอ้าวตุยละ
จริงจริง
อะไรอ่ะเปิดประตู
อะ
ผ่านแล้วเหรอ
เกินตุยมุยน้องกวาง
กวางเรนเดีย
เกียร์เลนวาง
อะไรเป็นอะไร
คนสวย
ก็จบไปที่เรียบร้อยนะคะสนุกกันไหม
สนุกมากเลย
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย